สวัสดีป.1 ทุกคนนะครับรวมถึงผู้ปกครองด้วยนะครับที่เรานัดกันว่าจะมาเรียนกันตอนช่วงเย็นนะครับเพราะว่า กิจกรรมวันนี้จะให้พวกเราทำอาหารกันด้วยนะครับ สำหรับวิชา ในวันนี้นะครับอาจจะดูชื่อแปลกๆหน่อยความจริงมันคือบูรณาการนะฮะอาจจะมีภาษาไทยภาษา อังกฤษมีวิชาอื่นๆนะมีวิชาคณิตศาสตร์อะไรต่างๆปนเข้ามาด้วยนะครับเพราะฉะนั้นทำไมถึงชื่อว่าวิชาทักษะชีวิตนะครับ เพราะว่าหลายคนนะครับที่ไม่ค่อยจะมีเวลานะครับไปทำมาหากินเนาะ แล้วทีนี้มันเป็นช่วงโควิดนะครับยิ่งเป็นเหตุที่ทำให้เด็กนักเรียนหรือเด็กอื่นๆตั้งแต่เด็กเล็กจนเด็กโตนะครับหลายคนติดมือถือนะครับจนไม่ยอมทำการทำงานไม่ทำอะไรสักอย่าง แล้วก็สิ่งที่ตามมาคือเขาขาดทักษะชีวิตนะครับ ทักษะชีวิตในที่นี้มีอะไรบ้างก็ให้มาดูอันนี้เป็นหลักสูตรของเมืองนอกนะครับก็คือประเทศฟินแลนด์ที่ถือว่าเป็นประเทศที่มีการศึกษาที่ดีที่สุดในโลกนะครับเขาจะมีหลักๆก็คือข้อที่3นะครับก็คือเรียนรู้ผ่านการลงมือทำนะครับบ้านเขาเนี่ยสักประมาณบ่าย2บ่าย3เนี่ยเขาปล่อยให้เด็กกลับบ้านแล้วนะครับแล้วก็ให้นักเรียนเนี่ยไปเล่นไปทำอะไรต่างๆไปช่วยพ่อช่วยแม่ทำงานบ้าน อะไรต่างๆนะครับก็คือได้ทักษะเรื่องของการลงมือทำนะครับภาพต่อไปอันนี้ก็เป็นตัวอย่างนะครับของทักษะชีวิตที่เด็กควรจะมีนะครับอย่างเช่นพ่อแม่อาจจะพาลูกไปซื้อของในตลาดนะครับเลือกผักเลือกอะไรต่างๆนะครับ ทำความสะอาดบ้านฝากเงินออมอะไรต่างๆนะครับอันนี้ในรูปเนี่ยเขามีการแบ่งเป็นส่วนเป็นส่วนไว้ด้วยนะครับ ก็คือส่วนหนึ่งอาจจะเอาไปใช้อย่างหนึ่งอีกส่วนหนึ่งเอาไปใช้อย่างหนึ่งอาจจะเอาไปซื้อของเล่นนะครับหรืออาจจะเก็บไว้ใช้ในอนาคตก็ได้ แล้วก็อีกรูปก็คือรูปที่เด็กถือแปรงฟันอยู่นะครับเรื่องนี้ก็สำคัญโดยเฉพาะหน้าหนาวนะที่เคยเห็นนะบางทีเนี่ย อาจจะหนาวเกินไปไม่อาบน้ำอาบท่านะบางทีอาบน้ำไม่ถูสบู่อะไรต่างๆงานเกษตรนะอาจจะพากันไป เล่นน้ำอะไรต่างๆก็ได้แต่อันนี้ต้องระวังหน่อยเพราะว่าอาจจะอันตรายหน่อยถ้าน้ำลึกนะครับ เพราะนั้นก็ถือว่าเป็นประสบการณ์นะครับโดยเฉพาะเด็ก แถวบริเวณชนบทเนี่ยนะครับเขาก็จะมีวิถีชีวิตอะไรต่างๆที่ส่งเสริมทักษะชีวิตไว้เยอะนะครับแต่ถ้าเป็นเด็กในเมืองอะไรต่างๆก็จะเป็นอีกแบบหนึ่งแล้วก็วันนี้นะครับเรื่องของเราก็เป็นการประกอบอาหารนะครับซึ่งการประกอบอาหารอย่าคิดว่าต้องเป็นเด็กโตป .4 ป .5 ป .6 เท่านั้นนะครับเดี๋ยวนี้บางโรงเรียนนะครับชั้นอนุบาลเขาก็ให้ทำกันแล้วทั้งไม่ต้องไปพูดถึงต่างประเทศนะครับเด็กไทยโรงเรียนในประเทศไทยเขาก็ทำ นะครับมันอยู่ที่เราต่างหากนะว่าเราอยากให้เด็กทำอะไร สำหรับเมนูในวันนี้ที่เราจะทำกันนะครับก็เป็นเมนูประเภทไข่ซึ่งเป็นเมนูที่คิดว่าน่าจะทำง่ายสุดๆแล้วนะครับในบรรดาการทำอาหารทั้งหมดนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้เราจะมาดูประเภทไข่ดาวแต่ละแบบที่เขาทำการทอดกันนะครับก็มีตั้งแต่ ไข่ดาวยางมะตูมนะครับจนไปถึงไข่ดาวที่อาจจะทอดจนกรอบเลยนะครับอันนี้ก็เป็นแค่ภาพตัวอย่างนะครับแต่ก่อนที่เราจะไปทำนะครับให้พวกเรานะครับเรียนรู้คำศัพท์ก่อนนะครับครูได้บอกตั้งแต่ตอนเช้านะครับบอกว่าให้เตรียมสมุดดินสออะไรต่างๆไว้ด้วยเอาไว้จดคำศัพท์แล้วก็ลองฝึกอ่านนะครับแล้วก็มีการคิดเลขเร็วสักหนึ่งข้อนะครับซึ่งคำที่จะฝึกในวันนี้นะครับก็เป็นทั้งอุปกรณ์แล้วก็วัตถุดิบที่จะเอามาใช้ในการทำไข่ดาวในวันนี้นะครับเตรียมพร้อมนะครับคำที่1กระทะ นะครับอันนี้ก็คือประเภทกระทะแบบธรรมดานะครับแต่ถ้าเป็นกระทะเทฟลอนจะเป็นสีดำๆนะครับ ข้อดีของกระทะเทฟลอนคือ เวลาทอดไม่ต้องใช้น้ำมันเยอะนะครับบางทีก็ไม่จำเป็นต้องใช้น้ำมันก็ได้นะครับ ต่อไปคำที่2ตะหลิว อันนี้เขาเรียกว่าตะหลิวนะครับ ต่อไปคำที่3นะครับ ไข่ไก่ ความจริงเราจะใช้ไข่เป็ดก็ได้นะครับ ต่อไปนะครับคำว่าน้ำมัน จะใช้น้ำมันพืชหรือว่าน้ำมันหมูก็ได้นะครับ ต่อไปนะครับมี2คำใน1รูปนะครับ คำว่าน้ำปลา แล้วก็อีกขวดที่อยู่ข้างๆนะครับคำว่าซอสนะครับ ต่อไปจะเป็นการคิดเลขเร็วนะครับอันนี้จะลองให้พวกเราลองใช้วิธีการบวกนะครับ ตอนนี้มีไข่ไก่อยู่2กองด้วยกันนะครับวางกองซ้ายกับกองขวานะครับถ้าเอามารวมกันในนี้จะมีไข่ไก่ทั้งหมดกี่ฟองนะครับเขียนลงไปในสมุดเลยนะครับ โอเคนะครับเดี๋ยวค่อยส่งคำตอบให้ครูทีหลังนะครับเดี๋ยวเราก็จะไปทำไข่ดาวกันเลยนะครับก่อนทำอาหารทุกครั้งนะครับอย่าลืมนะครับอยู่ในความดูแลของผู้ปกครองด้วยนะครับเพราะว่าเด็กป .1 อาจจะไม่มีความถนัดเรื่องของการใช้ไฟนะครับหรือว่าการใช้แก๊สนะครับซึ่งมันอันตรายนะครับก่อนที่เราจะไปทอดไข่นะครับก่อนที่เราจะใส่น้ำมันลงไปนะครับ ให้พวกเราเช็คดูก่อนว่ากระทะตรงเนี้ย มันแห้งสนิทดีหรือเปล่าหรือว่ามีน้ำติดอยู่ไหมนะครับถ้ามีน้ำติดอยู่นะครับก็ให้เปิดแก๊สแล้วก็ไล่ความชื้นออกไปให้หมดก่อนแล้วเราค่อยใส่น้ำมันลงไปนะครับ เพราะว่าถ้าสมมุติว่ามันมีน้ำอยู่ตรงนี้เราผสมกับน้ำมันนะครับมันจะทำให้น้ำมันแตกกระจายนะครับอีกเรื่องนึงนะครับเวลาที่จะทอดไข่นะครับบางคนอาจจะใช้วิธีเปิดแก๊สแล้วก็เอาน้ำมันเทลงไปนะครับแต่เนื่องจากว่าบางคนเนี่ยเทน้ำมันลงไปแล้วทำไมเอ๊ะ มันยังติดกระทะอยู่นะครับอันนี้เป็นเทคนิคของครูเฉยๆนะที่จะเอามาบอกให้เล็กๆน้อยๆนะครับก็คือให้พวกเรา ก่อนที่จะทอดจะเปิดแก๊สนะครับให้พวกเราเอาน้ำมันนะครับเอาน้ำมันเทลงไปก่อนนะครับทิ้งไว้สักครู่ให้กระทะมันซึมน้ำมันนะครับแต่ถ้าของใครที่ใช้กระทะแบบเทฟลอนนะครับกระทะที่มันเป็นสีดำๆนะครับ ก็ มันจะไม่ค่อยมีปัญหาเรื่องติดกระทะอยู่แล้วเพราะฉะนั้นอันนั้นก็สามารถทอดได้เลยครับแต่อันเนี้ยเอาทิ้งไว้สักครู่ก่อนแล้วค่อยมาเปิดแก๊สแล้วก็ทอดนะครับรอสักแป๊บหนึ่งครับสักประมาณ 2-3 นาทีนะครับหลังจากที่เราเคลือบไปได้สักประมาณ 4-5 นาทีนะครับน่าจะอุ่นใจบ้างนิดหน่อยนะครับว่าคงจะลดปัญหาเรื่องของการติดก้นกระทะนะครับ มันจะมีอีกเทคนิควิธีหนึ่ง ที่ไม่ให้ติดก้นกระทะก็คือไปทอดในหม้อ อันนี้ล้อเล่นเนาะเดี๋ยวเราจะมาเปิดแก๊สกันเลยนะครับ ตอนนี้ก็ใช้ไฟไม่ต้องแรงมากนะครับอ่อนๆนะครับแล้วก็ ถ้าคิดว่าน้ำมันมันน้อยเกินไปก็เติมน้ำมันสักนิดหนึ่ง สำหรับเทคนิคการทอดนะครับบางคนนะครับก็จะทอดตอนที่น้ำมันยังไม่ร้อนนะครับหรือใครที่ชอบแบบไข่ที่กรอบๆหน่อยก็จะทอดตอนที่น้ำมัน ร้อนขึ้นมาอีกนิดหนึ่งนะครับ สำหรับของครูนะครับก็จะใช้ความร้อนที่ไม่มากเท่าไหร่นะครับเพราะฉะนั้นก็จะเริ่มตอกไข่ก่อนเลยนะครับ พยายามค่อยๆ แกะออกมานะครับถ้ารีบแกะนะครับเดี๋ยวไข่แดงอาจจะแตกก็ได้นะครับอันนี้คือทอดในกรณีที่น้ำมันไม่ค่อยร้อนนะครับ กรณีอยากให้ไข่ข้างบนสุกนะครับก็ใช้วิธีตักเอาน้ำมันราดเข้าไปด้านบนนะครับ ตอนนี้นะครับมันจะมีรู้สึกแบบไข่ ขาวติดที่กระทะนิดๆหน่อยๆนะครับค่อยๆเซาะลงนะครับ หรือปล่อยให้มันกรอบนะครับเดี๋ยวมันก็จะร่อนออกมาเองนะครับ โอเคพอได้ฟองแรกแล้วนะครับก็ ตัก นะครับไล่น้ำมันก่อนนะครับอย่าไป ตักทั้งน้ำมันนะครับเดี๋ยวจะอ้วนเกินนะฮะ ไข่ฟองแรกเสร็จเรียบร้อยนะครับต่อไปฟองที่2นะครับ หลังจากทำการทอดไข่เสร็จเรียบร้อยนะครับ อย่าลืมปิดแก๊สด้วยนะครับ อันนี้ก็เป็นไข่ที่ทำการทอดนะครับ เมื่อกี้นะครับครูได้ทอดไปประมาณ3ฟองสำหรับใครนะครับที่ทำเสร็จเรียบร้อยนะครับ บางคนอาจจะชอบน้ำปลา หรือว่าบางคนอาจจะชอบซอสนะครับ แต่ถ้าไปร้านอาหารตามสั่งมันก็จะมีน้ำปลาพริกนะครับ ก็แล้วแต่ความชอบส่วนตัวนะครับ แต่อันนี้ครูจะใช้ซอสนะครับ ราด ก็รับประทานอาหารกินกับข้าวให้อร่อยนะครับ วันนี้นะครับ ใครที่ทำเสร็จแล้วก็อย่าลืมถ่ายมาให้ครูดูด้วยนะครับ เพื่อเป็นคะแนนเก็บนะครับ ครูก็จะเอาคะแนนผลงานพวกนี้ส่งให้ครูจอยต่ออีกทอดหนึ่งนะครับ